อาบัตุกาบา อาชีพสุดท้ายสักที จะเรียกว่าอาชีพได้ไหม แต่ในเกมแล้วก็ในวิกิเนี่ยมันก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ occupation เหมือนกัน อาชีพนั้นก็คือว่างงาน ว่างงานเป็นอาชีพด้วยเหรอ ไม่มั้ง ว่างงานเนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่มีอะไรเลย และมันก็ไม่สมควรเรียกว่าอาชีพหรือ occupation ด้วยซ้ำความสามารถไม่มีแล้วมันดีตรงไหนล่ะ มันมีดีตรงที่มีแต้มฟรีให้ตั้ง 8 แต้ม ซึ่งไอ้8แต้มนี้เนี่ยเราสามารถใช้เพื่อเอาคุณลักษณะที่เป็นข้อดีมาได้นิดๆหน่อยๆแต่อย่าลืมว่าเราสามารถเอาคุณลักษณะที่เป็นข้อเสีย เพื่อมาทดแทนหรือบวกเพิ่มเติมคุณลักษณะดีๆได้สำหรับว่างงานนั้นคุณสามารถเป็นได้แทบทุกอย่างเลยตราบใดที่คุณยังสามารถ manage แต้มได้ คุณยังสามารถหาแต้มเพิ่มได้อีกฟรีๆอีกตั้ง 30-40 แต้มได้เลยด้วยซ้ำ 30-40 แต้มเนี่ยเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลย เป็นอะไรก็ได้ก็ยกตัวอย่างเช่น คุณอยากเป็นยอดนักสู้ก็ยังได้ ก็แค่ใส่คุณลักษณะที่ว่านักสู้ นักล่าสัตว์ นักกีฬา และแข็งแกร่งฟาด zombie มันๆ หรือจะเน้นไม่สู้ แต่เน้นเอาตัวรอดก็ยังได้ เช่น คุณใส่ตาแมว ว่องไว ระมัดระวัง โชคดี ไม่สะดุดตา ตาดี ระเบียบจัด และหูดี กลางคืนมองเห็น เก็บของก็ไว เสียงเท้าเบา มีโอกาสเจอของดี ตอนเช้ามองเห็นได้กว้างขึ้น เก็บของก็ได้เยอะขึ้น และมุมมองรอบตัวมีมากขึ้นจำไว้ว่าทุก skill เนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้ ซึ่งการเลือกอาชีพมาเลยเนี่ยอาจจะเป็นทางลัดทางหนึ่ง แต่สำหรับคนว่างงานเนี่ยถึงแม้จะไม่มีอะไรเลย แต่เราสามารถเรียนรู้ได้ เรียนรู้จนอาจจะเทียบเท่าได้อีกอาชีพอื่นๆเลยก็ได้ โดยรวมแล้วเนี่ยคนว่างงานเป็นสายที่ขึ้นอยู่กับการบิวตัวละครของคุณของเราเอง ถ้าบิวมาดีก็เริ่มต้นได้ดี อาจจะเก่งกว่าอาชีพอื่นๆเลยด้วยซ้ำสำหรับผมแล้วเนี่ยชีวิตผมก็ว่างงานงั้นในเกมก็ว่างงานด้วยเหมือนกัน ก็ได้ เศร้าแบบ